เมื่อวานนี้นะคะสำนักข่าว Dispatch ค่ะได้รายงานเผยแพร่บทความเรื่อง Trash Talk คิมซอนโฮชเวยองอาคาเคาทอล์กนะคะด้วยการนำเอาแชทบทสนทนาระหว่างคิมซอนโฮแล้วก็อดีตแฟนสาวเนี่ยที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคมปีที่แล้วมาเปิดเผย ในบทสนทนาค่อนข้างยาวแล้วก็น่าสนใจมากค่ะ เราก็เลือกบางช่วงบางตอนนะคะของข้อความมาอ่านให้ฟังกันละกันนะคะ ในตอนที่อดีตแฟนสาวเนี่ยตัดสินใจบอกว่าตัวเองตั้งครรภ์คิมซอนโฮเองก็ได้แสดงความห่วงใยด้วยความจริงใจนะคะโดยกล่าวว่าที่รักไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมจะรับผิดชอบเอง ดังนั้นอย่ากังวลกลับบ้านไปพักผ่อนซะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็ตอกย้ำกับข้อมูลจากคนรู้จักของทั้งสองคนที่ Dispatch เนี่ยเคยออกมาเปิดเผยเมื่อครั้งก่อนที่บอกว่าคิมซอนโฮเนี่ยไม่ได้ตอบกลับอย่างไร้เยื่อใยเหมือนที่อดีตแฟนสาวเป็นคนบอกค่ะทำให้ตอนนี้นะคะกระแสข่าวของคิมซอนโฮก็ตีกลับค่ะจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย นอกจากนี้หลายแบรนด์นะคะก็นำภาพของคิมซอนโฮกลับมาขึ้นโฆษณาอีกครั้งแล้วค่ะ แล้วก็ล่าสุดค่ะทางต้นสังกัด Salt Entertainment นะคะยังออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าคิมซอนโฮจะเข้าร่วมแสดงหนังนะคะเรื่อง Sad Tropics อีกด้วย แฟนๆก็รอติดตามผลงานกันได้เลยนะคะ
ครับ
เชื่อว่าแฟนๆแม่ยกนะคะ ทั้งหลายอย่างดิฉันเองเนี่ยนะคะ
จริงครับ
ก็เป็นกำลังใจนะคะให้กับคิมซอนโฮเนาะ
ครับ
ว่า หลายๆคนอาจจะมองว่าเขาแสดงเป็นแบบนั้นเพราะว่าการแสดงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเจ้าตัวเขาดูเป็นคนดีมากจาก inner
เนื้อแท้น่ะแม่
ข่าวที่ออกมา
อะติดตามก็ถือว่าเป็น
ใช่ครับ
นักแสดงเกาหลีนะคะที่ผ่านมรสุมแล้วก็กลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
เพราะว่าจากสำนักข่าว Dispatch เนี่ยปกติแล้วก็คือเป็นฝ่ายแฉมากกว่าแต่นี่คือกลั่บมาแก้สถานการณ์ให้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์หนึ่งเหมือนกันนะครับ
ใช ถูกต้องค่ะ